มองหาพ่อมึงแหละ
สวัสดีครับตอนนี้ช่องเจโบนะครับแล้วก็กลับมาในเกม TABS กันเลยนะฮะเรามาเก็บต่ออันนี้แบบชาเบรกนะครับเออในวันนี้ดิเราก็ได้มาทำการเล่นโอ้โห mod ตัวละครนะครับนะซึ่งบอกเลยว่ามันชื่อว่า Super Sword Master นะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่านั่นก็คือสุดยอด อ่าอ่านักดาบมหาปลัยนะครับนะซึ่งมีกันทั้งสองคนนะครับนะซึ่งอีกตัวหนึ่งมันกำลังถ่วงเพื่อนอยู่นะครับมาก็คือโชกุนนะครับขี่คอไอ้นี่นะครับ ไอ้ตาสองสีนะครับนะเออซึ่งผมก็ไม่รู้จะเรียกมันว่าอะไรผมขอเรียกมันว่าสองคู่หูคู่แสบแล้วกันนะครับนะ <laughs> กินแรงชาวบ้านชาวเมืองกันเนี่ยไอโชกุนนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับนะมีราคาอ่ากี่บาทวะอ่ะก็สำหรับตัวนี้นะครับนะมีราคาถึง ห้าพัน เลยทีเดียวนะครับซึ่งก็บอกเลยว่ามันเป็นแค่ mod นะครับนะอย่าเอามาวัดกับตัวหลักล่ะนะครับน้องๆหลายคนมักจะไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไหร่นะครับนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูดีกว่านะครับว่าไอ้คู่หูเนี่ยนะครับไอ้คู่หูขี่คอเนี่ยมันจะ เจ๋งขนาดไหนนะครับนะเออเดี๋ยวไปดูกัน อ่ะเอาละครับนะมาดูกันนะครับว่าไอ้คู่หูคู่แสบขี่คอกันเนี่ยนะครับนะเออมันต้องมาเจอกับคู่หูช้างนะครับนะเออเอาเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่านะครับให้มันเจอกับคู่หูทุกตัวดีกว่านะครับนะเอามาจับคู่กันเนาะเอามาไขว้กันนะครับนะเออเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับนะ เอาละครับตอนนี้นะครับอ่าอ่ายังไงนะครับยังไงจะเป็นเฮ้ยนะครับอ๋อมันมีพลังเหมือนอันนี้ด้วยนะครับไอ้จอมขมังเวทนะครับนะซึ่งก็แน่นอนอยู่แล้วนะอาจจะจะเอาเอาเฮ้ยเพื่อนมึงตกแล้วเพื่อนมึงตกโอ้โหช้างตายเฮ้ย เฮ้ยช้างตายโคตรเร็วเฮ้ย เอา เพื่อนมึงตกแล้วตายด้วยนะครับนะโอ้โหเนี่ยผมสงสัยน่าจะเป็นไอ้ดาบแสงสองแสงนี่แหละครับนะเออนะครับนะน่าจะตีแรงนะผมว่านะดูทรงละดูดิหน้าตามันไม่เหมือนดาบตัวอื่นเลยนะครับนะ เออว่ะ ฮ่าแล้วก็ต่อมานะครับคุณไม่สามารถหนีคู่หูพี่น้องทอได้หรอกนะครับนะเออดูสิโยนค้อนไปนะครับเป็นไงนะครับกันได้นะครับโอ้โหโดนฟ้าผ่าเปี้ยงเอาเป็นไงนะครับโอ้ยังไม่ตายนะครับเอาละเออได้จะไปจัดมันไอโชกุนโอ้โหนะครับโอ้โหไอ้นี่มันบินได้อะมันเจ๋งอะเอ้ยเอาดิเอาดิเอานะครับโอ้โหไอ้น้องไอ้น้องทอแม่งตัวเตี้ยยืนไม่ถึงตายโดนโอ้โห โอ้โหมันมีดาบมันมีดาบจอมขมังเวทด้วยอ่ะนะครับนะมันมีดาบเวทด้วยอ่ะนะครับนะมันโกงอ่ะมันตะกี้มันตีไฟได้ด้วยอ่ะนะครับ เออแต่มันก็ไม่ได้โกงมากหรอกนะครับนะเดี๋ยวถ้ามันจะไปเจอโหดๆกว่านี้มันต้องตายแน่ๆเลยผมดูทรงละ อ่ะเอาละครับต่อมานะครับก็ต้องมาเจอกับโอ้โหสองคู่หูจอมเวทนะครับนะฟาโรห์กับนี่พ่อมดนะครับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะเอาละ ปุ๊บจะเอาเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยมันเบี่ยงไอ้ซามูไรตกว่ะสงสัยมันบอกว่าเฮ้ยกูหนักแล้วนะครับ โอ้โหพวกนี้โอ้โหคู่หูตัวนี้ครับไม่สามารถสู้มันได้นะครับนะเออแต่เสือกสู้ไซตามะได้นะครับ เออ ตายแม่ง เอาละครับต่อมาสองคู่หูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือนี่นะครับนะระเบิดแห่งความบ้าแล้วก็ระเบิดแห่งความเมามาเจอกันจะเป็นยังไงนะครับเอาละฟิว โยนไปแล้วผมว่ามันตายแน่ๆว่ะโอ้โหสองตัวนี้ครับเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอาเมาไหมเมาไหมเมาไหมเฮ้ยไม่เมาอ่ะนะครับไม่เมาอุ้ยตายเลยพวกนี้เรียบร้อยนะครับนะการแห่งความบ้าไม่ได้ผลว่า มันอยู่สูงหรือเปล่ามันบินหรือเปล่านะครับมันหายใจไม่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 โดนการ์ดหรือเปล่านะครับนะไม่มั่นใจนะครับแต่ที่รู้ครับไอ้พวกนี้สู้ไม่ได้นะฮะเฮ้ย ฮันแน่ชอบเล่นเครื่องเปล่าน้องนะครับนะโอ้โหเด็กแว้นทั้งสองรุ่นเวอร์ชันมานะครับร่วมมือกันเอาละจะเป็นยังไงโอ้โหดีคือรวบรวมความเร็วนะครับโอ้โหดีเป็นไงไอ้ซามูไรนะครับตกแล้วนะครับนะเออไอ้คนที่อยู่ด้านล่างบอกว่ากูเหวี่ยงตกดีกว่าฮะกูหนักเออนะตายโอ้โหสู้ไม่ได้ว่ะ เฮ้ยโอ้โหโดนปักโดนปักมันตายแล้วแหละมันตายแล้วใจเย็นพี่โอ้โหโคตรเดือดนะครับสองคู่หูขี่คอเนี่ยนะครับนะ อ่าเอาละนะครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับสองคู่หูระหว่างธนูแห่งความมืดแล้วก็ธนูฟีนิกซ์เอาละมาเจอกันฟึบยิงไปเลยพวก ชาแล้วครับเตรียมพร้อม โอ้โหมันปัดได้นะครับช่วยแล้วมึงช่วยแล้วโอ้โหลอยลอยนะครับแต่อันนี้ไม่ลอยตามโอ้โหดูดิ <laughs> มันยิงขนาดที่ลอยด้วยนะครับเฮ้ย โอ้เซ็งเลยนะครับนะชนะมันไม่ได้อีกแล้ว เอาละต่อมานะครับนะเออผีโกดบัสเตอร์นะครับต้องไปช่วยกับยมทูตนะครับสองคู่หูนี้มาละเอาละเราจะล้มมันกันเออไอสองคู่หูขี่คอเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะครับนะโกดบัสเตอร์กูโดนที่ไปดอกเดียวไปหวันเลยเอ้ยยมทูตเป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหโดนฟาดทีนึงนะครับนะยังไม่เป็นไรยังไม่เป็นไรโอ้โหตาย เรียบร้อยนะครับมันยังไม่ตายเลยดูมันจะไล่ปักไปยิงอีกโอ้ย ละเนาะ เอาละต่อมานะครับบักขวานซิ่งแล้วก็นี่บางระจันขี่หมีต้องร่วมมือกันนะครับนะเอามันให้อยู่พวกเออเอาจัดการมันเออตอนนี้นะครับนะบักบางระจันลุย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 ไปก่อนนะครับทุจะปะจะเออปะจะเออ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 ตายหมีแม่งโดนทิ่มหัวทีเดียวนะครับนะส่วนสายเข้าเซลล์สมองจุดสำคัญตายเลยนะครับครั้งเดียวเออส่วนไอ้ขวานซิ่งเป็นไงครับขวานซิ่งหมุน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 ฉันคือราชาละครสัตว์ฉันหมุนลูกเดียวหมุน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 เข้ามาสิเข้ามาสิโอ้โหตายตายนะครับเพราะว่ามันตีระยะไกลได้ด้วยแล้วก็ตีระยะใกล้ได้ด้วยนะครับนะแถมยังตีเป็นไฟอีกต่างหากส่วนไอ้ซามูไรเนี่ยก็แค่ขี่คอเพื่อนถ่วงเวลาเฉยๆถ่วงน้ำหนักพูดผิด ฮันแน่ต่อมานะครับโอ้โหสองคู่หูนะครับระหว่างโจรห้าบาทกับโจรสิบบาทร่วมมือกันนะครับเพื่อจะปล้นเงินสิบห้าบาทโอ้โหนะครับเออโคตรห่าเอาละมาเราจะมาปล้นกันนะพวกเอาให้ได้เงินสิบห้าบาทเราจะมาแบ่งกันโอ้โหโอ้โหโจรห้าบาทตายโจรสิบบาทตายตามเรียบร้อย มันมีดาบอันนี้ดาบเวทมนต์น่ะดาบจอมขมังเวทอ่ะโอ้นะครับตายเลยนะฮะ อ่ะเอาละครับต่อมานะครับโอ้โหสองคู่หูนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับว่ามันเป็นคู่หูกันมาก่อนนะครับระหว่างหัวหน้าข่อยกับนี่โอ้โหสุดโอ้ยสุดยอดคาร์บอยของเรานะครับเนี่ยเออจับมาคู่กันเดี๋ยวจะ match กันไหมนะครับนะจะช่วยกันได้หรือเปล่าเอาละพวกเราจัดการมันโอ้โหหัวหน้าข่อยนะครับสายแทงโดนบวกก่อนนี่นี่นี่โอ้ยปัดได้ปัดได้เอาละเอาละเออหมาหมาหมาจะปัดอ่ะอ่ะอ๋อโอ้กูเริ่มไม่ไหวแล้วนะเฮ้ยคาร์บอยมึงรีบยิงให้มันตายเถอะโอ้โห ตายว่ะหัวหน้าข่อยยังตายนะครับนะ นะครับที่ไม่เอาแบทเบสมาเพราะว่าแบทเบสลาป่วยนะครับนะเออมาไม่ได้นะครับ เอาละครับต่อมาก็ต้องมาเจอกับพวกเผ่าเจแปนโดยเฉพาะนะครับนะเป็นพวกมือสังหารนะครับนี่หนุ่มกระบี่กระบองนะครับคู่แล้วก็นี่หนุ่มโรนินโอ้โหสุดยอดมากเลยนะครับนะถ้าหลายคนนะยังไม่เคยเห็นก็เห็นแล้วแหละนะครับนะบอกเลยว่าสองตัวนี้ผมยังไม่เคยเล่นให้คนดูนะครับใครดูระหว่างกลางคลิปๆเนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าโชคดีมากเอาละตบสู้มันสู้มันนี่นี่กระบี่กระบองฉันมันสุดยอดเออโอ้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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูหมดมาใหม่เกรงใจกูหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเออเออซามูไรยังตายอ่ะเออ ดีอะซามูไรยังตายนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าไอโรนินเนี่ยมันก็เหมือนซามูไรนะครับนะก็คือถ้า ซามูไรไม่มีนายเหนือหัวก็จะเป็นโรนินนะครับนะประมาณนี้นะครับถ้าหัวหน้าตายอยู่ดีๆหัวหน้าตายนะครับไอซามูไรจากซามูไรที่ไม่มีหัวหน้าก็จะกลายเป็นโรนินเออนี่ความรู้ใหม่จากในหนังนะครับนั้นไม่รู้จากเรื่องจริงมันเป็นยังไงนะครับจากในหนังสี่สิบเจ็ดโรนินไงผมไปฟังมา เอาละครับต่อมาคู่หูตัวต่อไปนะครับนั่นก็คือโอ้โห สามีขี้เหล้ากับภรรยาเอ่อ โอ้โหเหมือนเมาอะไรสักอย่างมาเลยนะครับดูดิตาแบบ <laughs> รูม่านตานะครับขยายแบบ <laughs> นะครับมาดูกันนะครับว่าสองคนนี้นะครับนะเออระหว่างสามีที่ขี้เหล้ากับแฟนที่จุดๆๆนะครับโอ้โหอ่ะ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 เอออ่ะกูตายแล้วกูตายแล้วโอ้ถึงกูจะเมากูก็ตายแล้วนะพวก เอาละครับต่อมาต้องมาเจอสองคู่หูโอ้โหแบดบอยนะครับนะเออเอาดิผ่านสงครามโลกมาด้วยกันแล้วเออทำภาษาอะไรก็แค่ยิงไอ้คู่หูอีกฝั่งหนึ่งเออเอาสิอ่ะโอ้อ่ะตายนะครับโรคก็ไม่ช่วยกันอะไรเลยนะครับนะพอแล้วแหละเขาตายแล้ว เอาละงั้นไม่ได้การแล้วต้องเอาคู่หูสองคนนี้มาแล้วแหละนะครับนะระหว่างปืนไฟกับนี่แกตเตอริงเอาละจัดการมาเลยพวก เป็นไงเป็นไงเข้ามาไม่ได้หรอกนะครับนะจากรัศมีนี้มันตายก่อนนี่เรียบร้อยนะครับนี่สองคู่หูมันต้องเจอสองคู่หูนี้นี่เขาเรียกว่าสองคู่หูแบดบอยอย่างแท้จริงนะครับนี่โอ้โห โคตรเท่เลยครับนะเออชนะมันได้แล้วนะครับนะ เอาละคุณว่าถ้าผมส่งฮอลำหนึ่งแบบฮอโจมตีนะครับนะจะสู้มันได้ปะนี่ยิงไปตูมตูมสองครั้งสามครั้งตายไหมเป็นไรปะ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 เอาเครื่องบินแม่งโดนดาบพุ่งใส่เออเอาเอาเครื่องบินติดไฟได้ด้วยโอ้เครื่องบินแม่งตีลังกาโอ้คนขับแม่งอ้วกแตกเลยตอนนี้นะครับเอาเอาคืออะไรคืออะไรอ้าวตายนะครับนะไม่สู้เครื่องบินก็แง่แหละมันไม่สู้อยู่แล้วนะครับนะเครื่องบินมีอะไรยิงต้องเยอะปืนกลก็มีนะครับนะมิสไซล์ก็ยังมีนะครับโอ้แพ้ก็ถูกแล้ว เอาละครับต่อมาต้องมาเล่นคู่หูนักมวยนะครับนะซึ่งบอกเลยว่าทำไมถึงไม่เอาเทควันโดมาพี่เพราะว่าเทควันโดราป่วยเหมือนกันนะครับเหมือนแบทเบียนนะครับนะ <laughs> นะครับนะซึ่งมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับเอาละเออสุดยอดนักมวยกับนักมวยเฉยๆนะครับร่วมมือกันจะเป็นยังไงนี่นี่ลูกต่อยมันโอ้โหตายตายแล้วมันตายแล้วเฮ้ยโอ้ยมันบินมันบินว่ะมันบินว่ะมันบินว่ะเอาต่อยให้โดนสิจ๊ะเอาต่อยให้โดนอ่ะฉันก็หลบเอาต่อยให้โดนอ่ะฉันก็หลบอ้าว ตาย เอาละครับต่อมานะครับเป็นคู่หู sniper นะครับซึ่งบอกเลยว่านี่ยิงไปแล้วนะครับดอกหนึ่งผมยังไม่เคยเล่นที่ไหนนะครับเอาละมานะครับระหว่าง เอ ดับเบิลยู เอ็น แล้วก็นี่ วี เอส เอส นะครับนะเอาละ พวกเราชักแม็กนี่ยิงเข้าไปมันทำอะไรเราไม่ได้โอ้โหนะครับนี่โอ้โห โอ้โหมันมีการเป็นไฟฟ้าด้วยว่ะโอ้โหนะครับนะโอ้โหมึงทำอะไรมันไม่ได้ละสวยแล้วนะมึงสวยแล้วสวยแล้ว sniper โอ้โอ้อะโออะโอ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 ้โหนะครับนะหลายคนนี่ได้เห็นตัวใหม่ๆเพียบเลยนะครับนะวันนี้นะครับนะเนื่องจากผมเล่นคู่หูนี่มันมีตัวใหม่ๆเพียบเลย อ่ะเอาละครับต่อมานะครับนะพระราชานะครับก็ต้องมีคู่หูอะไรท่านผู้ชมคงคิดนะเออมันจะเป็นอะไรได้นะครับ นี่โอ้โห ตกใจเลยดีนะครับนะไม่เคยเห็นนะครับแถมเท่ด้วยนะครับนั่นก็คือดาบสีแห่งความรักนะครับนะซึ่งก็บอกเลยว่ามันคือวาเลนไทน์นะครับนะเอาละมาดูกันเออพระราชานะครับมีคู่หูเป็นตัวอย่างนี้ด้วยเฮ้ยโคตรเจ๋งนะครับนะซึ่งก็บอกว่าไม่รู้มันจะสู้ได้หรือเปล่าเอาละนี่นี่จัดการมันโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ยนี่นี่ดาบแห่งความรักหรอมึงดาบแห่งความรักหรออ่าดาบแห่งความรักนี่แหละคู่หูกูตายแล้วนะครับนะเจอนะครับนะถึงแม้ดาบมันจะสวยขนาดไหนนะครับแต่วันหนึ่งมันก็ต้องตายนะครับนะโอ้โหวันนี้หลายท่านผู้ชมเนี่ยบอกเลยว่าได้กำไรมากเลยนะเนี่ยวันนี้นะครับนะใครมาดูเนี่ยโอ้นะครับนะ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับโอ้โหสองคู่หูโจรสลัดของเรานะครับนั่นก็คือบอมริสนะครับนะแล้วก็นี่ ฉันอยากให้สมบัติเธอนะครับหลายคนบางคนอาจจะเคยเห็นแล้วนะครับนิดนึงนะครับผมให้เล่นนิดนึงนะครับนะเออเอาละนี่โอ้โหนี่เป็นไงล่ะตัวใหม่ตื่นเต้นเลยปะล่ะนะครับนะเออเออเอาดิเอาโจรสลัดสายดาบออกมาได้อะเอาเอาโอ้โอ้โหนะครับ เฮ้ย เอออ่ะอ่ะ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอตัวต่อไปเดี๋ยวมึงเจอ นี่ตัวต่อไปเดี๋ยวมึงได้เจอดิสองคู่หูใจแอนนะครับโอ้โหระหว่างความชั่วกับความดีนะครับนะมาอยู่ใกล้กันมาช่วยกันจะเป็นยังไงนะครับโอ้โหนะครับเอาละเราจะช่วยกันดูเอาเอามึงเป็นเกย์ปะเนี่ยเอาเอาทำไมมันจูบกันล่ะเอาเอาเอาเออเอาสิเฮ้ยนี่นี่โอ้โหแกคิดว่าฉันตายง่ายหรือไงเฮ้ยไอโครงกระดูกนี่มันก็เก่งเหมือนกันเอาดีนะครับนะใส่ความกลัวไปนะครับนะเออจะกลัวอะไรล่ะเฮ้อพวกเราไม่เคยแพ้ใครนี่โอ้โหนะครับสองคู่หูนี้เป็นบอกเลยว่าคู่บิ๊กแมตช์นะครับเออเออมึงรูดไอ้จอนกูเออเอาเอา ตายนะครับนี่เป็นไงนะครับ เรียบร้อยนะครับนะนี่โอ้โหสุดยอดนะครับคู่หูสุดยอดคู่หูจริงๆเลยวะเนี่ยนะครับนะระหว่างหลอดกับ หัวหน้าโครงกระดูกนะครับนะเออ เอาละครับต่อมาต้องมาเจอกับโอ้โหพวกคู่หูที่ผมเคยเล่นไปนะครับคู่หูนักรบอวกาศซึ่งบางคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นก็กลับไปดูได้นะครับนะพวกนักรบอวกาศนะครับเอาละเอาเลยจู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 เลเซอร์ burn ไขมันจัดการมันพวกนะครับในนักรบอวกาศลุยเดียวเข้าไปแล้วนะครับแต่บอกเลยว่าที่ฉันมีดาบฉันมีดาบฉันมีดาบแอะตายแล้วนะครับนะเรียบร้อยเอาละตอนนี้นายต้องพุ่งเข้าไปเออโดนระดอกหนึ่งโอ้ยผอมรีบเออไม่เป็นไรจะ burn ไขมันฉันใช่ไหมเออโดนอีกแล้วผอมรีบโอ้แกจะ burn ไขมันฉันใช่ไหมเออแกแกแกโอ้ยผอมรีบเออแกแกชักแม็กชักแม็กอ่ะมึงชักมึงชักแม็กอ่ะชักแม็กอ่ะกูไม่พอใจมึงทำอะไรนี่เรียบร้อยตายแล้วนะครับนะ นะครับอ่ะโอเคนะครับนะสำหรับวันนี้ก็ต้องพอแค่นี้นะครับถ้าจะมีใครถามว่าพี่ทำไมไม่เล่นเอ่อบักปอบผีฟ้ากับเอ่อซูเปอร์ชาวนาก็เพราะว่ายังไงมันก็ชนะได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็รู้ผลดีนะครับว่ามันจะต่อสู้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นก็นี่แหละนะครับนะก็ต้องจบกันไปแค่เท่านี้ก่อนนะครับโนเดียแขนแม่งรีบลงนะครับ <laughs> โดนดูดไขมันไปหมดนะครับนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ในการเล่นตัว Super Sword Master นะครับหรือว่าซูเปอร์นักดาบของเราหรือจริงๆที่ผมเรียกนะครับแบบเวอร์ชั่นพี่ข่อยเนี่ย คู่แสบขี่คอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอาเป็นเออคู่แสบขี่คอไม่ไม่ไม่คู่หูขี่คอดีกว่านะครับนะเออนะครับนะคู่หูคู่แสบขี่คอเอาไงดีวะนะครับนะอ่ะเดี๋ยวไปดูปกคลิปเอาละกันว่าจะตั้งชื่อยังไงนะขอบคุณมากเลยนะครับที่ดูวิดีโอของผมจนจบนะครับแล้วตอนนี้ผมก็มีอ่าอีกช่องหนึ่งนะครับชื่อช่อง B STORY GAME นะครับซึ่งช่องช่องนั้นจะเป็นเกี่ยวกับการทำ story ล้วนๆเลยนะครับนะแบบไม่มีการ cast เกมเข้ามายุ่งเกี่ยวนะฮะเออเพราะว่าฉะนั้นถ้าใครชอบอะไรเกี่ยวกับการทำ story แบบว่า การกล้วย story การกล้วยในเกม TABS ฮอกอายในเกม TABS อะไรอย่างเงี้ย story อะไรเงี้ยก็คือไปดูที่ช่องนั้นได้เลยนะครับช่องนั้นจะทำเกี่ยวกับ story ล้วนๆลงทุกวันศุกร์นะฮะและที่สำคัญถ้าคุณชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ